มาหัวนามาเบิ่งหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พี่หน่อหนึ่งหน่อบักใหญ่อยู่พี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อน ค่ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ พาเบิ่งหน่อไม้ไปเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่หลายหลายค่ะพี่น้องคุณ นี่เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่บ้าน มาหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะค่ะ มาเบิ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะหน่อไม้ไผ่บ้านค่ะอันนี้เป็นห้วยธรรมชาติค่ะพี่น้องห้วยธรรมชาติอยู่หัวนาแม่ค่ะอยู่หัวนา อยู่หัวนาอันนี้เป็นหน่อไม้หนามค่ะพี่น้องหน่อไม้หนาม หนามหลายหลาย มาหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มใหม่ นี่หน่อบ่ ก็เก้าหลายอยู่เด้ ข้างในมัน โอ้เสียงลมแหม พี่หน่อมัน สวัสดีเด้อค่ะเด้อค่ะ มาหัวนากับพี่น้องก็เลยมาหาเบิ่งหน่อไม้ เอาไปไว้แต่เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองกินค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านค่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่บ้าน เกิดดีดีค่ะพี่น้องเพราะว่า อันมันอยู่ข้างห้วยค่ะมันซุ่มเนาะมันซุ่มมันได้เกิดดีค่ะพี่น้อง นี่แต่หน่อใหญ่ๆพุ่น หน่อใหญ่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองกิน ตะหน่อใหญ่ๆ พี่ทางพี่กะหลายพี่ หาอยากหากินคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคนน้ำพองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ ค่ะกันมีคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปดีๆเฮาก็จะมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะนี่ น้ำหลายหลาย ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ